เอารูปยันของคุณเทียมโอเปร่าขึ้นมา เอารูปยันขึ้นมา เดี๋ยวเอายันมาแปะ เอารับยันของคุณเทียมโอเปร่านะครับ ยันนี้อยู่กับเรามาตั้งแต่ตู้คาเฟ่คุณเทียมโอเปร่าทำให้เราเลยเอามาวางไว้ตรงนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลในการสุ่มกาชา ไปเราเปิดตั๋วลองเชิงกันก่อน 4 ใบ ผม80โลได้ปีวา4โอกุที่2โอ้ หรือว่าใช้ได้หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห <laughs> ตั๋วไม่มีอะไรอะนะ ไป พลังยัน โอนส่งพลัง Oguri Christmas ไอ้เหี้ยโดนเซิร์ฟ JP ไป200โอ้โหมันกินกูทุกเม็ด มันกินทุกเม็ดที่มี โอ้โหปีศาจสีเทา เจ๊เก้โอ้โหกินอิ่มๆเลย โอกุริตอนนี้ เทรนเนอร์แม่งหมดตัวแล้ว ตัวสุดท้ายไม่ได้ด้วย200ช่ำๆ200ช่ำๆเซิร์ฟนี้ขอไปเยอะแล้วกันนะ โอ้นี่ผมได้ก่อนใครนะครับ เร็วจัด โอ้ ลงจงหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห บีไวไฮยาฮิเดะ
始めよう。皆に幸あれ。
มาตัวแรกก็มาเลย แต่ไม่ใช่โอกุริ <laughs> โอ้โห โอ้ถ้าโอกุรินี่จบเลยอะทีแรกอะ อะไรวะ โอ้ได้โอกุรินี่จบเลย แต่ไม่ได้วะไม่เป็นไร มาต่อ แสดงว่าพลังยันเรา มาแต่มาผิดตัว กดต่อเนื่องครับ โอ้ลองช็อต เคมปริด 202 ลุงอ่ะ โอกุริต้องแลกเอาอ่ะ กูไม่ค่อยอยากจะแลกเท่าไหร่นะ ลองช็อต เดี๋ยวออกตู้มาก่อน โอ้โหนู่น โอเค ทำใจกัน ใจเย็น ใจเย็น เราได้บีว่าเร็วแล้วอ่ะ เกมมันไม่ส่งให้เราเร็วหรอกเว้ย เราต้อง ค่อยๆใช่ไหม นี่ 2 3 พวกเขาใช่หน้าตู้แต่ดูดเลทใช่ กี่โลแล้ว โลนี้เพิ่ง30นะ เฮ้ย เฟเวอริต มันไม่ใช่เฟเวอริตแล้ว เฟเวอรูชั่นอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ลุ้นได้หรือเปล่า เอ้ย อันแรกไม่มีอะไร อันที่สองไม่มีอะไรเหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห ไม่มีครับ ไม่มี เป็นวอดก้า โอ้โห ลองจองหรือเปล่าแบบนี้โอ้ย โอ้โห บีวายไอเด โอ้ my god ตัวที่สอง โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ออก มันออกลุ้งเร็วจริง แต่มันออกผิดตัว เอ้ย ยันผิดยันนัวเนี่ย ก็ยันโอกุรินะ มันจะผิดได้ยังไงวะ ต้องดูประตู อุ้ย Favorite Star มาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มีโอกาสลุ้นอีกรอบหนึ่ง มีโอกาสให้เราลุ้น ว่าจะได้หรือเปล่า Oguri Christmas ม้าอ้วนอย่ากินเยอะขอร้อง ถ้าเธอมาเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงบุฟเฟ่ โอ้โห Light Shower ซีซัสอันนี้ซีซัสเลยโอ้สภาพได้เล่นไหมอีกเรื่องหนึ่ง หลุดหลุด หลุดลุยหลุดลุยหลุดกระจายหลุดกระจายอันนี้โดนละอันนี้โดนละ มีคนได้โอกุริ20โลไปแล้ว เนี่ยโอ้โหเพชรจะเหลือ10,000ละ โอ้โหนี่อย่ากินเยอะขอร้อง โอ้โห long shot ข้ามเลย กดต่อไม่รอนะกดเรื่อยๆอ่ะมันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเอ้ยประตูทองประตูทองแบบนี้โอกูดีหรือเปล่า โอกูดีหรือเปล่า โอกูดีมาแล้วหรือเปล่า เสียไป10,000นะ หุย อันตัวไหนไม่รู้ตัวแรกเลยหรือโอ้ยังไม่มายังไม่มา ตัวที่สองยังไม่ใช่ตัวที่สี่ยังไม่ใช่ ตัวที่ห้าขอร้องอย่าเป็นบิวะยาฮาราอิเดะตัวที่สามเลยนะ ไปขอโอกุริ โอกุริ โอกุ เอา Light Shower อีกล่างหนึ่ง โอ้ my god ตู้เดียวได้ครบเลยเหรอ ก็เคยบอกอยู่ว่าอยากได้น้องไลชะล่างนี้แล้วแต่มันออกมาตอนนี้เหรอ ไอ้นี่คุณฮิสกิได้ยา ได้อิจฉาผมไหมเนี่ย เอ้ย น้องข้าวน้องข้าว โอ้ได้ครบทุกร่างเลยที่ เอาละอันนี้ไม่ธรรมดาละอันนี้ไม่ธรรมดาละ โดนเยอะละอันนี้ โอ้ long shot ข้าม เหี้ยร้อยอย่างแล้วเนี่ย ร้อยอย่างแล้วนะ 101แล้วไม่นะ มันมาถึง100แล้ว มันใกล้ถึง100แล้ว โดนโอคุริ300เอ้ย200หรือไม่อ่ะ101แล้วตอนนี้ เอ้ยเหี้ยโอคุริ200แม่งมีภาพลอยมาแล้วตอนนี้โอ้โหเกลือล้วนไม่มีอะไรผสมเหลือ 15,000 ละ200กดเลือกทรงนี้ มันมีภาพมาเหมือนกันนะลุงหายหมดตอนนี้เอ้ยมาตอนแรกหมดแม่งไม่ใช่โอกุริสักตัว รีเกมก่อนรีเกมก่อนรีเกมก่อน เอารีเกมแป๊บนึง เอาความเสี่ยงของเพชรใน ID ของฉันจะหายหมดครั้งนี้
プリティダービー。
เดี๋ยวถ้ามันหายหมดครั้งนี้นะเจอกันใหม่ตู้ ถ้าหมดก็เจอกันต่อไปตู้นิชิโนะเลยนะครับ <laughs> ผมยังไม่สุ่มอะไรอีกเลยนอกจากนั้นนะใครอยากให้สุ่มกูจะต้อง donate มา100เองละ <laughs> มันจะไม่เอาละ50 บาทเนี่ย เอ้ย โอ้โห 200มีภาพ เปิดโอเปร่า เฮ้ย Oguri Christmas โอเคมันไม่ถึง200โอ้100กว่าโอเคได้อยู่อย่างน้อยมันก็ไม่เยอะแล้ววะ จะส่งมาแบบพีเผลอ โอเคโอเคโอเคเสีย ก็ยังดีกว่า200แล้ววะ100กว่า มาอยู่โอ้ รอตัวไป กินไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย กินไปอิ่มๆเลย144โอ้โหเหลือเท่าไหร่เพชรกู เหลือ10,000 <laughs> โอเค ตู้นี้คุ้มแล้ว ตู้นี้คุ้มเลย ตู้นี้คุ้มเลยได้น้องข้าวมา2ร่าง <laughs> ได้น้องข้าวร่างแรกได้น้องข้าวฮาโลวีนนี่ไงเราเล่นน้องข้าวฮาโลวีนสนามไกลได้เลยเราแค่ใส่น้องข้าวกับ skill ดูดจบๆของน้องข้าวไปดูดพวกที่มันจะเล่นฟอนต์ <laughs> กับพวกเล่นลัคกี้เพลท หรือไม่ก็โอกุริก็โคปั้นโอกุริลงสนามหน้าแล้วมั้งไหนๆก็ได้มาแล้วก็ขอปั้นซะหน่อยถึงจะไม่ได้เก่งมากเลยแต่ไม่รู้ทำได้ไหมนะต้องรอดูอีกทีนึงกับบิวะฮายาฮิเดะโอเคโอเคคุ้มอยู่มั้ง น้องข้าวก็เคยอยากได้อยู่ร่างฮาโลวีนก็น่า ไปกี่โลครับเฮียวันนี้ โดนไป144นะเพชร30,000กว่าแล้ว10,000เดียวถ้าตู้ทามาโมะคงจะกดไม่เยอะนะคงจะสักหน่อยเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะกดไหมทามาโมะ เพราะว่าโดนไปเยอะอยู่ถ้ามันเหลือ20,000กว่าเกือบ30,000ผมว่าผมกดทามาโมะได้อยู่แต่รอบนี้ทามาโมะน่าจะต้องข้าม เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็มาเนี่ยเหมือนเนี่ย <laughs> เหมือนน้องข้าวอะเดี๋ยวไปสุ่มการ์ดเดี๋ยวไปสุ่มตัวทีหลังก็หลุดมาอยู่ดีทามาโมะ มาทันสุ่มไหมครับไม่ทันครับย้อนกลับไปตอนต้นไลฟ์เลยครับถ้าอยากดูสดๆย้อนกลับไปตอนต้นไลฟ์ได้เลยครับถ้าอยากดูตอนผมสุ่มนะบันเทิงอยู่เหมือนกัน1 cc กลับมาละ <laughs> โดนเยอะอยู่นะไม่หนุกเลยเอ้ยหนุกแล้วอันนี้โดนเยอะที่สุดเท่าที่คุณดูช่องผมมานี่เยอะที่สุดแล้วเว้ยคุณZP ปกติผมแบบหลัก10นะเซอูลผม10นะคาเฟ่ผม20นะอันนี้โดนไป144ก็ไม่สนุกเหมือนกันนะ <laughs> ก็เกือบ200นะอันเนี้ยก็ขอให้บ้างเถอะอย่างน้อยรอบนี้ก็โดนเยอะแต่ก็คุ้มอยู่มั้งได้ทั้งน้องข้าว2ล่างแล้วก็ได้บีวะฮายาฮิเดะเราก็รู้นะว่าได้อาจจะสืบ3ดาวไหมใช่ครับเพราะว่าผมจะเล่นคาเฟ่นะผมต้องการไลอัดถ้าเอาไว้ดีที่สุดก็คือออกเชียอะไรก็ได้2ดาวผมก็ดีใจแล้ว